ในวันนี้ ลูกได้ยิน ได้ฟัง เรื่องราวของพระองค์ ผ่านทางสยามดรีมเซ็นเตอร์ ลูกรู้ว่า พระเยซูเป็นพระเจ้า และลูกก็รู้ว่าที่ผ่านมา ลูกเคยทำผิด และลูกก็มีความผิดอยู่ วันนี้ ลูกขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า เข้ามาเป็นความรัก เข้ามาช่วยเหลือ ในวันที่ทุกข์ยากลำบาก ในวันที่ไม่เหลือใคร ลูกขอต้อนรับพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้าของลูก ขอพระองค์ช่วยลูก ให้ถึงความฝัน ให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของลูก ลูกขออธิษฐาน ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับ